ครับ สวัสดีครับ ต่อไปเราจะมาอธิบายวิธีการยื่นคร11ผ่านระบบ e-service กันนะครับ เริ่มแรกสถานประกอบกิจการจะต้องลงทะเบียนใช้งานก่อน ซึ่งตรงนี้เราจะข้ามไปเลยนะครับ สามารถดูวิธีการลงทะเบียนได้จากวิดีโอและคู่มือการใช้งานตรงนี้ เมื่อลงทะเบียนแล้วคุณได้รับ username และรหัสผ่านมานะครับ ให้เราเข้าสู่ระบบ username ของระบบก็จะเป็นเลขทะเบียนนิติบุคคลนะครับ และรหัสผ่านที่ท่านตั้งเอง ตามที่ตั้งของท่าน เมื่อล็อกอินแล้วจะเจอเมนูครับ ให้เข้ามาที่สภาพการจ้างและสภาพการทำงาน และแบบแสดงสภาพการจ้างของสถานประกอบการประจำปีตัวนี้ครับ ถ้าบริษัทไหนเคยยื่นมาก่อน ก็จะเห็นรายการที่เคยยื่นเมื่อปีที่แล้ว และต้องการยื่นแบบครั้งใหม่ของครั้งนี้ก็กดปุ่มรายงานครั้งใหม่คลิกที่นี่ครับ จะเป็นตรงนี้ก็ได้ หรือจะเป็นการกดบวกตรงนี้ก็ได้ครับ คลิกเลยครับ แล้วก็เป็นการยื่นให้เราเลือกยื่นแบบแสดงสภาพการจ้างสภาพการทำงานครับ แล้วกดตกลง จากนั้นหน้าจอแสดงหมวดที่1นะครับหมวดที่1ข้อมูลสถานประกอบกิจการ โดยในส่วนที่1ของหมวดที่1นะครับชื่อสถานประกอบกิจการ ที่ตั้งและประเภทกิจการต่างๆนะครับ หากต้องการปรับปรุงแก้ไขนะครับ จะไม่ได้ปรับปรุงแก้ไขในหน้านี้นะครับ จะต้องกลับไปที่หน้าเมนูหลักนะครับ คลิกเมนูฟันเฟือง แล้วก็เข้ามาปรับปรุงข้อมูลผู้ลงทะเบียนก่อนนะครับ ข้อมูลตรงส่วนแรกนั้นจะดึงข้อมูลจากตรงนี้ไปใช้นะครับ ถ้าหากมีการอัปเดต สามารถมาอัปเดตตรงนี้ได้ครับ แก้ไขทุกอย่างยกเว้นจังหวัด และเลขทะเบียนนิติบุคคลครับ เมื่อแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้มากดว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้แล้วกดบันทึกตรงนี้นะครับ เมื่อบันทึกตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ การที่จะไปยื่นแบบครั้งใหม่เนี่ย ระบบก็จะอัปเดตตรงนี้ให้ทั้งหมดเลยครับ สำหรับท่านที่เคยยื่นมาแล้วนะครับ ระบบจะนำข้อมูลทั้งหมดที่เคยยื่นครั้งล่าสุดมาเป็นข้อมูลตั้งต้นให้ครับ แต่แรกสุดต้องระบุจำนวนลูกจ้างก่อนนะครับจำนวนลูกจ้างเอาจำนวนลูกจ้างณปัจจุบันเลย ตามช่วงอายุและเพศตามนี้นะครับ ผมใส่เป็นข้อมูลทดสอบ สมมุติว่าณปัจจุบันมีลูกจ้างชาย 20 คนที่อายุ 18ถึง6ที่อายุ 18 ละกัน อายุ 18ถึง 60 ปี แล้วก็มีหญิง 10 คนนะครับ ก็ระบุไปตามนี้ ส่วนของสัญชาติถ้ามีนอกเหนือจากนี้สามารถเพิ่มสัญชาติตรงส่วนนี้ได้นะครับ หลังจากนั้นครับ พวกรายละเอียดต่างๆ นานา แรกสุดแนะนำให้ลงไปเซ็นชื่อด้านล่างก่อนเลยครับ เซ็นชื่อผู้แจ้งด้านล่างก่อนเลยครับ เมื่อเซ็นชื่อแล้วให้กดบันทึก1ครั้งก่อน หลังจากกดบันทึกแล้วนะครับ ตารางที่เป็นตารางย่อยจะสามารถใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งผู้รับเหมานะครับ ซึ่งอันนี้มีข้อมูลเดิมอยู่แล้ว ถ้าเคยแจ้งมาก่อน รวมถึงงานที่ส่งภายนอกสถานประกอบกิจการ ถ้าบันทึกตรงนี้เสร็จแล้วให้กดบันทึกนะครับ หลังจากกดบันทึกแล้วข้างบนจะมีแถบอีก4แถบก็คือสภาพการจ้างการใช้แรงงานหญิงและเด็กสวัสดิการและที่ตั้งให้เลือกบันทึกไปทีละแถบครับคลิกมาที่สภาพการจ้าง แล้วก็ให้ระบุตามแบบไปเลยเช่นเรามี งานสำนักงานเรามีการทำงาน5วันต่อสัปดาห์เริ่มต้นทำงาน 8 โมงเช้า สิ้นสุด 17 นาฬิกาเวลาพัก1ชั่วโมง อย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้ามีงานอื่นๆก็ระบุช่องอื่นๆได้ ตรงนี้ก็เป็นช่วงของวันหยุดวันลาครับก็ระบุไปตามจริงเลยว่าเรามีวันหยุดประจำสัปดาห์ให้กี่วันนะครับ แล้วก็วันหยุดตามประเพณีกี่วันวันอะไรบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับตรงนี้ขออนุญาตข้ามนะครับเมื่อระบุจนครบถ้วนทุกอย่างแล้วให้กดปุ่มบันทึกเพื่อเซฟหน้านี้ รายการบางรายการถ้าติ๊กก็จะบังคับให้ระบุนะครับ หลังจากเซฟหน้านี้ไปที่หน้าการใช้แรงงานหญิงและเด็กครับ ก็ให้ระบุไปตามจริงว่ามีการใช้แรงงานในลักษณะเหล่านี้หรือไม่ และเมื่อระบุทั้งหมดให้กดบันทึก หลังจากนั้นเรื่องของสวัสดิการ ให้ระบุสวัสดิการที่ จัดให้นะครับ แรกเริ่มจะติ๊กว่าไม่มีทั้งหมดก่อนอันไหนมีก็ติ๊กตัวนี้ออกแล้วก็ใส่จำนวนลงไปครับเช่นน้ำดื่ม5จุด ห้องน้ำชาย3ห้อง ห้องน้ำหญิง3ห้องเป็นต้นอะไรประมาณนี้นะครับคณะกรรมการสวัสดิการก็สามารถเลือกได้ตามจริงนะครับและเมื่อเสร็จแล้วกดปุ่มบันทึก หน้าสุดท้ายเป็นที่ตั้งครับที่ตั้งตรงนี้ จะให้ใช้วิธีการ เลือกตำแหน่งจาก Google Map นะครับมีวิธีการระบุตำแหน่งอยู่ตรงนี้แต่วิธีการก็คือให้เปิด Google Map ขึ้นมาโดยคลิกที่นี่นะครับ หลังจากเปิด Google Map ถ้าบริษัทของท่าน มี พื้นที่อยู่ใน Google Map อยู่แล้วให้เสิร์ชชื่อบริษัทได้เลยสมมุติว่าเป็นบริษัทนี้ เมื่อระบบปักหมุดแล้วให้เรา Copy ตัวนี้ทั้งหมด นะครับ Copy ตัวนี้ทั้งหมด มาวางในช่องนี้ได้เลย หรือถ้า บริษัทท่านไม่มีก็อาจจะใช้ Google Map แล้วค้นหาสถานที่ใกล้เคียง แล้วกดปักหมุดลงไปตรงนี้ ให้เกิดตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วกดคลิกที่พิกัดตรงนี้ ระบบก็จะปักหมุดให้เหมือนกันสามารถที่จะ Copy ตัวนี้ ไปใช้งานวางตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวระบบจะสกัดตัวพิกัดจากลิงก์นี้ออกไปเองนะครับ แล้วกดบันทึก เมื่อบันทึกครบทุกหน้าแล้วนะครับให้เราสามารถตรวจสอบได้อีกทีหนึ่งครับตั้งแต่หน้าแรกจนถึงหน้าสุดท้ายหากส่วนไหนที่ยังไม่ครบถ้วนสามารถบันทึกแก้ไขได้ตลอดเวลาจนกระทั่งถ้าแน่ใจแล้วให้กดปุ่มส่งข้อมูลตรงนี้ แล้วกดยอมรับและยืนยันหากกดตรงนี้แล้วรายงานจะไม่สามารถแก้ไขได้อีกครับถ้าต้องการแก้ไขก็ส่งมาใหม่อีกฉบับหนึ่งเลย เมื่อส่งแล้วระบบก็จะแสดง รายงานการนำส่งขึ้นมาครับและสังเกตว่าตัวแบบการส่งครั้งล่าสุดก็จะแก้ไขไม่ได้แล้วมีหมายเลขอ้างอิงอยู่ข้างบนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ